เอ๊ะครึ่งตัวแล้ว
ยัง
สวัสดีครับผมคือกิมมอร์ครับวันนี้ผมก็จะมาทำความสะอาดห้อง
GrimmoireHeart
ครับ ตากล้องของผมพร้อมไหม
พร้อมพร้อม
ไปทำความสะอาดห้องกันครับอันแรกครับตากล้องตามมานี่ โอเคครับเดี๋ยวแรกเราจะถูพื้นก่อนนะ ซึ่งการที่เราจะถูพื้นเราก็ต้องมีไม้ถูพื้นครับผมมีแต่ผมยังไม่ได้ชุบนะ ตากล้อง คุณเข้ามาอีกสักสองก้าวจะได้ไหม เร็ว โอเคเราจะทำการถูพื้นครับนี่ดูได้นี่
แล้วทำไมแกไม่ใส่เสื้อ
อะไรนะ
ทำไมแกไม่ใส่เสื้อ
ก็ชาวล็อกก็เนี่ย
เดี๋ยวก็ติดเหลืองหรอก
โอเคกินเลย โอเคเราทำการใส่น้ำก่อน ครับเราก็ทำการปั่นครับ โอ้ยเหี้ย เฮ้ยน้ำไปแล้ววะ เฮ้ย โอเคครับ ดูแก review ที่ถูพื้นเฮ้ยเป็นไรวะเหี้ยตัวไม่ได้ล็อก เฮ้ยมันธรรมดาจะ โอเคครับพอเรานี่ครับเราก็จะทำการปั่น โดยลืมล็อกนี่ครับโอเค เสร็จแล้วไปถูพื้นดีกว่า โอเคอาม ให้เราถือตรงไหนเพื่อน ตรงนี้เหรอ โอเค มันไม่เรียกเหรอ
ก็ไปถูของแกนั่นแหละ
โอเค นี่ครับถูพื้นครับเราเป็นคนดีวันนี้ครับส่งคลิปส่งครูครับ อาจารย์ดูผมนะผมทำงานบ้านแล้วนะอาจารย์ โอเคครับ โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยโอเคต่อไปเราเหลือทิ้งขยะ ทิ้งขยะค่อยคัดไม่กูจะออกไปปุ๊บมึงก็คัดจบเลย อะไรนะ
ถุงไปใส่ถุงไปใส่ ถุงน่ะนะไปลง
ลองอะไรไอ้เหี้ย
ลงอันนั้นละวะมันเหม็น
มันเปลืองนะเว้ย
เปลืองอะไร
หมดยางถุง
หมดแล้ว
อุ้ย
มีคนซื้อ
โอเคครับเราจะพาดูนอกระเบียงไหมครับ
จึงจะไปถู
เดี๋ยว สาวอยู่ โคตรงามเลย ตากล้อง มึงนี่หรออุ้ยดูตากล้องที่จบ
เอาเร็วๆ
โอเค ครับทุกคนผมขอคัดเท่านี้ก่อนนะเพราะว่าผมโดนใช้ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ